สนับสนุนโดยฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter ฟอกฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ปุ๋ยตรากระต่ายละลายดีเหมาะกับพืชผักและไม้ผลทุกชนิด
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดังกับผมพบเอกพรพงษ์เมตตาประจำวันพฤหัสบดีที่สามธันวาคม เป็นความกังวลของคนไทยทั้งประเทศนะครับหลังพบสาวไทยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ลักลอบเข้าเมืองมาเท่านั้นยังไม่พอยังกระจายกลับบ้านไปตามพื้นที่ต่างๆจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทยถึงแม้ว่านี่จะยังไม่ใช่การติดเชื้อภายในประเทศแต่ก็ต้องเฝ้าระวังกันขั้นสูงสุดนะครับล่าสุดวันนี้พบข่าวที่น่าตกใจเกิดขึ้นอีกพบว่ามีชายติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่จังหวัดกำแพงเพชรเป็นรายแรกทั้งๆที่ชายคนนี้ไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศและไม่เคยไปใกล้ชิดกับผู้ที่มีความเสี่ยงเลยครับ ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายล่าสุดเป็นเพศชายอายุ สี่สิบเก้า ปีเดินทางจากพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลจันทิมาอำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรเข้าไปตรวจสุขภาพเพื่อที่จะไปทำงานที่ประเทศสิงคโปร์โดยไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาและพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากการสอบสวนโรคพบว่าผู้ป่วยอาศัยอยู่บ้านคนเดียวทำสวนและขายมะนาวมีลูกสาวหนึ่งคนซึ่งจะพักอยู่กับพี่สาวภรรยา ส่วนภรรยาขายมะนาวอยู่ในเขตอำเภอมาบตาพุธจังหวัดระยองทุกๆสิบวันก็จะเดินทางกลับมารับมะนาวที่บ้านของผู้ป่วยเพื่อเอาไปขาย ส่วนใหญ่ผู้ป่วยทำสวนอยู่ที่บ้านไม่ได้เดินทางไปไหนในช่วง สิบสี่ วันที่ผ่านมาจะมีก็แค่ส่งลูกสาวไปเรียนไปซื้อของที่ร้านชำรถเร่และพบปะญาติเป็นบางครั้ง วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนตอนประมาณหนึ่งทุ่มเดินทางออกจากอำเภอลานกระบือนั่งรถโดยสารประจำทางไม่ทราบจำนวนผู้โดยสารถึงสถานีขนส่งพิษณุโลกเวลาประมาณสองทุ่ม และพอตอนเที่ยงคืนนะครับนั่งรถโดยสารประจำทางต่อไปถึงสถานีขนส่งหมอชิดถึงเวลาประมาณตีห้าของวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนแล้วก็นั่งรถแท็กซี่ไปบริษัทจัดหางานแล้วจึงเดินทางด้วยรถของบริษัทพร้อมกับเพื่อนเพื่อมาตรวจโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลเอกชนก่อนที่จะไปทำงานที่ประเทศสิงคโปร์ ทีมสอบสวนโรคได้ดำเนินการเก็บตัวอย่างและกักกันผู้สัมผัสเสี่ยงสูงสี่รายก็คือลูกสาวพี่สาวพี่เขยและลูกจ้างเก็บมะนาวเพศหญิงหนึ่งคนโดยส่งตัวอย่างตรวจที่โรงพยาบาลกำแพงเพชรเมื่อวานนี้ตอนหนึ่งทุ่ม สำหรับภรรยาผู้ป่วยซึ่งถือว่าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงได้ประสานไปยังจังหวัดระยองเพื่อดำเนินการและประสานกับจังหวัดพิษณุโลกตามหาผู้โดยสารร่วมรถโดยสารเบื้องต้นไม่ทราบจำนวนนะครับสำหรับผู้ที่สัมผัสเสี่ยงต่ำพบว่ามี สิบเอ็ด รายอยู่ในหมู่บ้าน ซึ่งผู้โดยสารที่เดินทางร่วมกับผู้ป่วยจากอำเภอลานกระบือจนถึงสถานีขนส่งพิษณุโลกที่ไม่ทราบจำนวนเนี่ยก็เพราะว่ามีการรับส่งขึ้นลงตลอดการเดินทางถ้าเกิดคุณเป็นหนึ่งในนั้นรู้ตัวนะครับกักตัวเองแล้วถ้าเกิดมีอาการต้องสงสัยก็เข้าไปรับบริการที่สถานบริการสาธารณสุขใกล้บ้าน ขณะที่นายกเทศมนตรีตำบลลานกระบือพร้อมกับเจ้าหน้าที่จากกองสาธารณสุขลงพื้นที่โรงเรียนอนุบาลลานกระบือเข้าทำความสะอาดพื้นที่เพราะมีลูกสาวของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เรียนอยู่ชั้นป สอง เบื้องต้นผอ.โรงเรียนสั่งหยุดการเรียนการสอนเป็นเวลา สอง วัน สำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตัวเลขอย่างเป็นทางการวันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม สิบสาม รายมาจากเมียนมาที่เป็นหญิงลักลอบเข้าเมืองซึ่งมีการนำเสนอข่าวไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับแต่ยอดมารวมกันในวันนี้ทั้งหมด หก ราย อีก เจ็ด รายอยู่ใน state quarantine ครับมาจากอินเดีย หนึ่ง สหรัฐอเมริกา หนึ่ง เม็กซิโก หนึ่ง สวีเดน หนึ่ง ปากีสถาน หนึ่ง และเนเธอร์แลนด์ สอง ราย รวมผู้ติดเชื้อทั้งหมด สี่พันสามสิบเก้า รายรักษาหายเพิ่ม สิบ รายรวมรักษาหายแล้ว สามพันแปดร้อยสามสิบสอง รายยังรักษาตัวในโรงพยาบาล หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด รายเสียชีวิตรวม หกสิบ รายครับ เบื้องต้นทางสาธารณสุขจังหวัดกำแพงเพชรก็ยืนยันนะครับว่ากรณีของชายที่จังหวัดกำแพงเพชรติดเชื้อจริงนะครับพบตรวจว่าพบเชื้อโควิด สิบเก้า จริงแต่ว่าก็ยังไม่ต้องกังวลมากนักเพราะว่ายังต้องมีการตรวจหาเชื้ออีกสองครั้งถึงจะยืนยันได้ว่าเชื้อที่พบนั้นเป็นซากเชื้อหรือว่าเป็นเชื้อที่ยัง active ยังสามารถระบาดได้อยู่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอความร่วมมือทุกท่านนะครับการ์ดอย่าตกด้วย สำหรับสถานการณ์เมื่อวานนี้ที่เราพบหญิงไทยลักลอบเข้าเมืองมา หก รายติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วพอมีการสอบสวนโรคพบว่าหลายคนใช้บริการขนส่งสาธารณะอย่างเครื่องบินจนทำให้เกิดคำถามขึ้นทันทีครับว่าระบบการคัดกรองที่สนามบินเป็นอย่างไรผ่านมาได้ยังไงล่าสุดวันนี้ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงยืนยันว่าทำดีที่สุดแล้วเพราะว่าตอนที่ผู้ติดเชื้อมาใช้บริการอุณหภูมิปกติครับ นี่คือภาพของผู้โดยสารทั้งสองคนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ขณะเดินทางผ่านท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายเพื่อเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานครภาพจากกล้องนะครับจับภาพได้และมีผลการวัดอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบหกจุดสี่ และ สามสิบห้าจุดสี่ องศาเซลเซียสซึ่งถือว่าไม่มีไข้จึงผ่านการคัดกรองที่ท่าอากาศยาน แม้การสอบสวนโรคผู้โดยสารเพศหญิงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีชาวกรุงเทพและเพศหญิงอายุ ยี่สิบห้า ปีชาวจังหวัดพิจิตรระบุก่อนเดินทางว่าทั้งสองเนี่ยเริ่มมีไข้เจ็บคอมีน้ำมูกแล้วก็ตาม ทางด้านผู้อำนวยการท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงยืนยันว่าได้ดำเนินการตามมาตรการสาธารณสุขพร้อมตั้งข้อสังเกตกรณีที่ตรวจไม่พบอาจจะเป็นไปได้ว่าผู้ติดเชื้อนั้นกินยาลดไข้ไปฟังเสียงครับ
สามคนนี้ไม่เกินเลย คือพอเราทราบข่าวปุ๊บจากทางกรุงเทพอะ เราก็มาย้อนดูภาพนะ ย้อนดูย้อนดูผลการเดินผ่านที่ผ่านมา อุณหภูมิไม่เกินเลย อุณหภูมิไม่เกินเลย ผมผมกลัวว่ามันจะเป็น อันนี้อันนี้คิดดูนะ ถ้าคนเป็นไข้เนี่ย ผมว่าถ้าเกิดเขากินยา ลดไข้เนี่ยมันมีผลป่ะไม่รู้ แต่แต่เคสเนี้ยผมอ่านว่า เขาเขาอยู่กลุ่มเดียวกับเพื่อนที่เป็นน่ะ ตอนเขาเดินทางเขาอาจจะ ไม่ทราบว่าตัวเองเป็น แล้วไข้มันยังไม่แสดง
ขณะที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานในห้วงเวลาที่ผู้โดยสารที่ติดเชื้อเดินทางในเที่ยวบินดังกล่าวจากการสอบสวนของสาธารณสุขยืนยันว่ามีความเสี่ยงต่ำเพราะผู้ติดเชื้อใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาระหว่างที่อยู่ในสนามบิน ส่วนกรณีที่ผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพศหญิงอายุ ยี่สิบแปด ปีของจังหวัดพะเยาไปเที่ยวงาน Farm Festival on the Hill สองพันยี่สิบ ที่สิงห์ปาร์คเชียงรายเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่หลายฝ่ายกังวลถึงการแพร่เชื้อ จากการสอบสวนโรคพบว่ามีความเสี่ยงต่ำมากที่จะติดเชื้อโควิด สิบเก้า จึงไม่จำเป็นต้องหยุดงานหรือหยุดเรียนครับ
วิเคราะห์ สำหรับผู้ที่เดินทางไปเที่ยวงานในคืนดังกล่าวนะครับ ก็คืองาน Farm Festival ที่ว่าเนี่ย มีความเสี่ยงต่ำมากนะครับ ผมย้ำนะครับ มีความเสี่ยงต่ำมาก ที่จะติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ จึงขอแนะนำให้สังเกตอาการตนเอง สิบสี่ วัน นะครับ พร้อมกับปฏิบัติตนใส่หน้ากากล้างมือเว้นระยะห่าง นะครับ หากมีอาการไข้ จมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่สามารถรับรส ก็แนะนำให้ไปพบแพทย์หรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
สำหรับกลุ่มเสี่ยงสูงก็คือคนที่เข้าใกล้ผู้ป่วยในรัศมี ห้า เมตร ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการสอบสวนโรคแล้ว และจะติดต่อไปยังกลุ่มเสี่ยงดังกล่าว เพื่อให้มาเข้าสู่กระบวนการทางสาธารณสุขต่อไป เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ จังหวัดเชียงรายได้แถลงพบผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มเติมอีกหนึ่งรายเป็นเคสที่เจ็ดครับ เป็นชายอายุ ยี่สิบแปด ปี เป็นเพื่อนกับเคสที่พะเยา คือชายคนนี้ไม่ได้ไปประเทศเมียนมา แต่เป็นเพื่อนกับคนที่ลักลอบเข้าไทยมา ข้อมูลเบื้องต้นวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พักร่วมกับเพื่อนที่เป็นผู้ป่วยเคสเชียงรายและพะเยา ไปเที่ยวงาน Farm Festival สิงห์ปาร์คเชียงราย แล้วก็แวะไปเที่ยวสถานบันเทิงในพื้นที่เชียงรายต่อ จากนั้น สามสิบ พฤศจิกายนตอนเที่ยง เดินทางกลับเชียงใหม่ด้วยรถยนต์ส่วนตัว ร่วมกับกลุ่มเพื่อนก็คือผู้ป่วยเคสพะเยา พอวันที่ หนึ่ง ธันวาคมตอน แปดโมงเช้ากลับเชียงรายด้วยรถโดยสารประจำทาง และพอตกเย็นก็ไปทำงานที่ร้านอาหาร วันที่ สอง ธันวาคมหลังรู้ว่าเพื่อนติดเชื้อก็เลยเข้าไปตรวจ พบว่าติดเชื้อด้วย เจ้าหน้าที่จึงส่งต่อที่โรงพยาบาลเชียงราย ส่วนการประกาศให้ผู้ที่มีสัญชาติไทยและตกค้างอยู่ในจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาสามารถกลับเข้ามาในไทยตามช่องทางปกติด่านพรมแดนไทยเมียนมาสะพานข้ามลำน้ำสายแห่งที่สองได้นะครับเมื่อวานนี้ก็มีผู้ที่มาแสดงตนขอกลับเข้าไทยสามสิบเอ็ดราย ส่วนวันนี้นะครับมีอีกสิบเจ็ดรายที่ประสงค์จะเดินทางเข้าไทยล่าสุดอย่างที่บอกครับว่าพบผู้ป่วยสามรายนะครับอันนี้คือเจอก่อนเข้าประเทศเข้า state quarantine ไปแล้วไม่ต้องห่วงครับ ขณะที่กองกำลังผาเมืองร่วมกันจับกุมนายสมคิดศรีปัญญาอายุ สี่สิบ ปีและนายล่าดวงคำอายุ สี่สิบ ปีรวมถึงเยาวชนหญิงอายุ สิบสี่ ปีขณะพักอยู่ในเกสต์เฮาส์ริมฝั่งแม่น้ำสายเขตชุมชนหัวฝายทั้งหมดให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ที่ลำเลียงคนจากพื้นที่ชายแดนไปยังพื้นที่ต่างๆเพราะเห็นว่าเป็นงานง่ายๆได้เงินเร็วค่าหัวได้ประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ตำรวจจึงแจ้งข้อหานำพาหรือสนับสนุนให้มีการลักลอบข้ามแดนโดยผิดกฎหมายก่อนส่งไปกักตัวดูอาการเป็นเวลา สิบสี่ วันหากไม่พบเชื้อโควิดก็จะส่งให้ตำรวจดำเนินคดีต่อไป นอกจากนี้ยังมีคลิปของหญิงวัย ยี่สิบห้า ปีจังหวัดพิจิตรที่ไปเที่ยวสถานบันเทิงในจังหวัดด้วยอาการปกติวงสีแดงๆเนี่ยนะครับคือเธอไม่มีท่าทีว่าป่วยเลยเมื่อคืนวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาจากในคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่าหญิงคนนี้และเพื่อนสนิทสนุกกับเสียงเพลงครับไม่มีอาการที่บ่งชี้ว่าเธอติดเชื้อโควิดหลังจากที่เธอลักลอบเข้าประเทศผ่านช่องทางธรรมชาติ ล่าสุดคณะกรรมการโรคติดต่อพิจิตรได้ทำการสั่งปิดสถานบันเทิงสองแห่งชั่วคราวพร้อมทำความสะอาดเพื่อป้องกันการระบาดพร้อมนำพนักงานประจำร้านทั้งสองแห่งเกือบ หกสิบ รายไปตรวจหาเชื้อเพื่อป้องกันการระบาด ด้านผู้ประกอบการยืนยันว่าหลังจากนี้จะคัดกรองอย่างละเอียดและปฏิบัติตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุข ขณะที่ประชาชนและกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นนักเที่ยวกลางคืนซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ไปเที่ยวคืนเดียวกับผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตอนนี้ก็ทยอยเดินทางมาขอตรวจหาเชื้อกันเป็นจำนวนมากซึ่งทางโรงพยาบาลพิจิตรบอกว่ามีกว่า สองร้อย รายแล้วนะครับ ไปดูที่โรงเรียนหลายแห่งกันบ้างทั้งภาครัฐและเอกชนในจังหวัดพิจิตรครับปิดโรงเรียนชั่วคราวระหว่างวันที่ สามถึงเจ็ด ธันวาคมนี้หลังหญิงอายุ ยี่สิบห้า ปีติดเชื้อโควิดเดินทางด้วยเครื่องบินมาลงที่สนามบินจังหวัดพิษณุโลกและเดินทางกลับบ้านในจังหวัดพิจิตรทำให้โรงเรียนต้องทำความสะอาดเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับครูนักเรียนและผู้ปกครอง สำหรับจังหวัดพิจิตรมีผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ สี่ คนพนักงานร้านที่ป่วยไปใช้บริการพนักงานร้านที่ผู้ป่วยไปใช้บริการเนี่ยกว่า หกสิบ คนแล้วก็มีกลุ่มเสี่ยงต่ำอีกกว่า สองร้อย คนเข้าสู่การเฝ้าระวังป้องกันโรคไปแล้ว เช่นเดียวกับจังหวัดพิษณุโลกโรงเรียนในอำเภอนครไทยประกาศปิดเรียนด้วยเหตุพิเศษรวม สอง วันก็คือวันนี้และวันพรุ่งนี้เพื่อทำความสะอาดเนื่องจากมีครูเดินทางด้วยเครื่องบินโดยสารจากกรุงเทพมาที่พิษณุโลกเที่ยวบินเดียวกับผู้ติดเชื้อโควิดที่จังหวัดพิจิตร ไปที่จังหวัดราชบุรีครับมีความตื่นตัวในพื้นที่กันมากขึ้นกว่าเดิมหลังตรวจพบหญิงวัย สามสิบหก ปีเดินทางกลับจากเมียนมาติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วเข้าไปพักอาศัยในจังหวัดราชบุรี ขณะที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขได้สอบสวนโรคหลังพบผู้ติดเชื้อและพบว่ามีผู้สัมผัสหญิงวัย สามสิบหก ปีแล้วจำนวน สี่สิบเอ็ด คนในจำนวนนี้มี ห้า คนที่สัมผัสใกล้ชิดก็ถูกส่งตัวไปเข้ารับการรักษาแล้วก็เข้ารับการดูแลที่โรงพยาบาลราชบุรีแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการรอผลตรวจหาเชื้อโควิด ส่วนอีก สามสิบหก คนมีทั้งญาติของผู้ติดเชื้อพนักงานบริษัทประกันชีวิตคนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็จะถูกส่งตัวเข้ามาอย่างศูนย์กักกันโรคที่จังหวัดตรัสจัดเตรียมไว้ให้เพื่อติดตามอาการกันต่อไปนะครับ ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขยืนยันว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ยังไม่ถือว่าเป็นการระบาดของโควิดรอบสองนะครับย้ำว่ายังไม่ได้คลายล็อกแต่ก็ขอให้ประชาชนออกไปเที่ยวออกไปจับจ่ายใช้สอยในช่วงสิ้นปีนี้ครับ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยกรณีสาวลักลอบข้ามแดนติดโควิด สิบเก้า ว่าทุกคนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วพร้อมย้ำว่าบุคคลเหล่านี้สร้างความเสียหายให้กับประเทศและให้ผู้อื่นมาตามรับผิดชอบซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเสียดาย และก็ยังไม่รู้ว่าจะสามารถดำเนินคดีที่เข้าข่ายความผิดกฎหมายใดได้บ้าง คุณอนุทินยืนยันว่ายังสามารถควบคุมสถานการณ์ได้และยังไม่ใช่การระบาดรอบสองขอให้ผู้ที่ลักลอบเข้าประเทศจากท่าขี้เหล็กมาแสดงตนที่โรงพยาบาลและให้ข้อมูลเพราะว่าทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วจึงต้องร่วมกันไม่ให้เกิดการระบาดในวงกว้างมากกว่านี้ ยอมรับว่าตอนนี้ยังไม่สามารถคลายล็อกเนื่องจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น และกรณีนี้ไม่เหมือนกับเหตุการณ์สนามมวยเพราะคนที่อยู่แนวชายแดนไม่ยินยอมแสดงตัวและให้ข้อมูลจึงต้องขอให้ร่วมประณามการกระทำเช่นนี้ไปฟังเสียงครับ
นี่มันเกิดขึ้น ตรงนี้คือพวกนี้เห็นแก่ตัวคือจะไม่ยอมควอรันทีน และยังอยากจะไปเที่ยว ช่วยกันประณามกันเยอะๆนะไปแล้วไม่เอาแล้ว
ท่านอย่างนี้บริเอ่อจังหวัดบริเวณชายแดนเราควรจะมีการล็อก คือถ้าเกิดจะพิจารณาในการล็อกเนี่ยน่าน่าจะ
คงยังไม่ถึงขั้นนั้นอย่าไปให้ความสำคัญกับคนพวกนี้ขนาดนั้น
อืม
เรายังมี ความสามารถในการ ป้องกันในการควบคุมไม่ให้ไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อ
อืม
ในวงกว้าง
ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณตอบผู้สื่อข่าวถึงสถานการณ์การชุมนุมที่มีการรวมตัวของคนจำนวนมากกังวลว่าจะเกิดการระบาดของโควิดหรือไม่รองนายกบอกว่าก็ต้องไปถามคนที่ชุมนุมเพราะตนก็ไม่อยากให้มาชุมนุม พอถามว่าสามารถนำพรกฉุกเฉินมาบังคับใช้ไม่ให้มีการชุมนุมได้ไหมเพื่อป้องกันโรคระบาดเพราะว่าลำพังแค่พรบการชุมนุมไม่สามารถห้ามเรื่องการชุมนุมได้พลเอกประวิตรบอกว่าใช้วิธีขอความร่วมมือเอา ด้านความเห็นของคนในวงการบันเทิงต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนทำให้มีนักร้องและนักดนตรีต้องกักตัวนั้นนะครับล่าสุดคุณเป๊กวงซีลได้โพสต์ข้อความผ่าน ไอ จี โดยบอกว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะโพสต์เรื่องนี้ได้หรือเปล่าแต่จุดจุดจุดไร้สามัญสำนึกทั้งลักลอบทั้งอะไรก็แล้วแต่ด้วยความที่ผมเคยเป็นชุดแรกๆที่โดนกักตัวเรื่องนี้ตอนที่ต้องรับผิดชอบต่อสังคมเรารู้ว่ามันต้องเสียอะไรไปบ้างแต่ก็พร้อมเสีย แต่วันนี้ด้วยความที่เราและเพื่อนพี่น้องที่เป็นศิลปินรอบคอบมากๆแต่ต้องมารับผิดชอบเพราะสิ่งที่คุณทำและมันกระทบทุกทางทั้งเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและอื่นๆมันจะดีอยู่แล้วจิตใจคุณทำด้วยอะไรเขาจะตายก็เพราะคุณ แฮชแท็ก เห็นแก่ตัว แฮชแท็ก ไม่เห็นหัวคนในประเทศ แฮชแท็ก ถ้าเรามีรัฐบาลที่ดีเขาจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ นี่เป็นความเห็นของคุณเป๊กวงซิลนะครับ ช่วงหน้านะครับตอนนี้ภาคใต้อ่วมหนักครับเจอกับสถานการณ์น้ำท่วมที่เข้าขั้นวิกฤตโดยเฉพาะเจ็ดจังหวัดในพื้นที่เสี่ยงทางด้านทีมกรุ๊ปก็บอกว่านี่ถือเป็นน้ำท่วมที่รุนแรงที่สุดในรอบสามสิบปีสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามกันครับ
คลายความกังวลเรื่องปัสสาวะ ด้วยกางเกงซึมซับ Certainty Go Pants มี Air Dry Technology ช่วยระบายอากาศ พร้อมลดแบคทีเรีย ลดกลิ่น ซึมซับมากขึ้น สอง เท่า ให้คุณออกไปใช้ชีวิตกับครอบครัว ทำกิจกรรมที่ชอบอย่างที่คุณเคยทำ พวกเราเลือกกางเกงซึมซับ Certainty แบรนด์ขายดีในไทย
ที่สุดของการใช้ชีวิตอยู่ที่คุณมุ่งมั่นที่จะทำเพื่อคนที่คุณรัก บนทางที่คุณสร้างเอง New Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที พิเศษช่วงแนะนำ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม Live the Ranger Life.
เฟรนลิขิตบันดาลชักพา
บางครั้งชอบอะไรเหมือนกันแค่ทักทายกันลิขิตกลายมาเป็นเพื่อน คนเนี้ยเป็นพี่เป็นน้องไม่ต้องเรียกร้องก็ลิขิตเป็นเพื่อน เฟรนลิขิตได้ด้วยฮานามิ
ความร้อนทำให้หนังศีรษะแห้ง และก่อให้เกิดรังแค ดับร้อนด้วย Clear Ice Cool Menthol ระเบิดความเย็นสุดขั้ว พร้อมช่วยเติมความชุ่มชื่น ให้ผมสวยไร้รังแค ใหม่ Clear Clean and Mild ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อย่างอ่อนโยน
The Pepsi Black. No sugar, no regrets. But it's exciting.
Pepsi Max เต็มที่กับสิ่งที่ใช่ อร่อยซ่าเต็มที่ไม่มีน้ำตาล
อากาศร้อน เหงื่อเยอะ เสื้อเหม็น สยบกลิ่นเหม็นติดเสื้อด้วย Breeze Excel ใหม่ Active Fresh สลายคราบ สยบกลิ่นเหม็น กระจายความหอมตลอดวัน เวียมั่นใจ ใหม่ Breeze Excel Active Fresh ทุกคนพร้อมไหม
พร้อม พร้อมอยู่แล้ว
พร้อมมาก พร้อมเจ้า
คุณล่ะ พร้อมออกมาช่วยกันหรือยัง ให้บรรยากาศที่คิดถึงกลับมา
พร้อมค่ะ
ออกไปช่วยเมืองไทย ออกไปเที่ยวเมืองไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
อยาก boost วิตามินให้ผิวกาย ไม่เห็นต้องลำบาก ใหม่วาสลีนซูเปอร์วิตามินเซรั่มผสานวิตามินเข้มข้นจากเซรั่มผิวหน้าไว้ในขวดเดียว ช่วยลดเลือนจุดด่างดำสามเท่า boost ผิวดูกระจ่างใส
Baby love เล่นกับพ่อก็ได้ความสนุก
เล่นกับแม่ก็ดีต่อใจ
เล่นยังไงก็ fun Let's play Baby love
เพราะสัมผัสของพ่อ
และแม่ต่างกันทำให้ลูกเรียนรู้ได้คนละแบบ Baby Love Play Pants Premium สูตรใหม่ นุ่มยิ่งขึ้น ขอบเอวยืดหยุ่น สองจุดห้า เท่า ซึมซับถึง สิบ ชั่วโมง แห้งสบาย เล่นท่าไหนก็ไม่ห่วงเลอะ Baby Love Play Pants Premium
สนับสนุนโดย หัวเว่ย MateBook สิบสี่ ให้คุณได้มากกว่า
Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดัง ตอนนี้นอกจากเรื่องของโควิดนะครับสถานการณ์น้ำท่วมในหลายจังหวัดภาคใต้เองก็เป็นเรื่องที่น่ากังวล เพราะว่าเข้าขั้นวิกฤตแล้ว โดยเฉพาะที่นครศรีธรรมราชที่น้ำเนี่ยไหลเข้าไปท่วมโรงพยาบาล จนทำให้อุปกรณ์ทางการแพทย์นั้นได้รับความเสียหาย ทางด้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เตือน เจ็ด จังหวัดในพื้นที่เสี่ยง ให้เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วยครับ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรายงานสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากและวาตภัยในพื้นที่ภาคใต้ หลังเจออิทธิพลมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศมาเลเซีย ส่งผลให้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนเป็นต้นมาทำให้ เจ็ด จังหวัดได้รับผลกระทบอย่างหนัก ได้แก่สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง ตรัง สงขลา ปัตตานี และนราธิวาส ที่โดนกระทบหนักมากเลยนะครับ ก็คือที่จังหวัดนครศรีธรรมราช น้ำป่าจากเทือกเขาหลวงไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน ส่งผลกระทบกับชาวบ้านเป็นวงกว้าง บางพื้นที่น้ำท่วมสูงกว่า หนึ่ง เมตร โดยเฉพาะเมื่อคืนนะครับ น้ำไหลทะลักเข้าท่วมโรงพยาบาลมหาราชทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเอากระสอบทรายมากั้นประตูหน้าโรงพยาบาลกันน้ำไหลเข้าท่วมโรงพยาบาลกันอย่างทุลักทุเล แต่ว่าอย่างที่เห็นครับสุดท้ายไม่สามารถต้านทานปริมาณน้ำที่ไหลทะลักเข้าท่วมได้ ส่วนตามถนนสายหลักและตามบ้านเรือนประชาชนในเขตเทศบาลนครศรีธรรมราช บางจุดน้ำท่วมสูงอย่างที่บอกถึง หนึ่ง เมตร ชาวบ้านก็ต้องเดินลุยน้ำหรือว่าพายเรือท้องแบนออกมาซื้ออาหารกัน ที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชวันนี้ระดับน้ำในตัวเมืองเริ่มลดระดับลงทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ก็ทยอยเข้าไปสำรวจความเสียหายนะครับแล้วก็เข้าไปทำความสะอาด ขณะที่โรงพยาบาลทุ่งสงเจ้าหน้าที่เภสัชกรต้องช่วยกันขนย้ายยาออกจากห้องยาสำรวจความเสียหายหลังน้ำลดพบว่าเสียหายเกือบทั้งหมดโดยเฉพาะห้องทันตกรรมไม่สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกับครุภัณฑ์และยาที่ได้รับความเสียหายเช่นกันแม้จะมีการเตรียมการขนย้ายบางส่วนไปแล้วก็ตามครับ
สิ่งที่อยู่ในตู้เย็นก็ไม่สามารถที่จะ อยู่ได้นานเราก็เลยต้อง move ฮะ move ตั้งแต่บ่ายสอง สองโมงเมื่อวานนะฮะก็คือวันที่เท่าไหร่อ่ะเมื่อวานวันที่วันที่สองนะฮะแล้วก็เราไปถึงที่โรงพยาบาลใหม่เนี่ยใช้เวลาระยะทางแค่เจ็ดกิโลแต่เราใช้เวลาห้าชั่วโมง
ส่วนโรงเรียนเทศบาลวัดชัยชุมชนผู้บริหารและครูสำรวจความเสียหายในโรงเรียนหลังน้ำพัดแรงจนทำให้กำแพงบางส่วนของโรงเรียนพังจนปิดถนนทางเข้าชุมชนส่วนห้องที่อยู่ด้านล่างก็ได้รับความเสียหายเกือบทั้งหมดนะครับ ที่ศาลาประชาคมของเทศบาลซึ่งจัดไว้สำหรับชาวบ้านที่อพยพออกจากบ้านเมื่อคืนนี้เช้านี้พบว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ทยอยเดินทางกลับบ้านไปสำรวจความเสียหายแล้วหลังน้ำลด ไปที่จังหวัดตรังครับซึ่งเป็นพื้นที่รองรับน้ำจากจังหวัดนครศรีธรรมราชตอนนี้ปริมาณน้ำยังไม่ลดลงแถมในพื้นที่ยังมีฝนตกลงมาต่อเนื่องส่งผลให้ชาวบ้านกว่า สองพัน ครัวเรือนได้รับผลกระทบอย่างหนักต้องเร่งขนย้ายเข้าของเครื่องใช้รวมถึงสัตว์เลี้ยงไว้บนที่สูงโรงเรียนในพื้นที่ต้องประกาศปิดเรียนชั่วคราวเนื่องจากถนนหลายสายถูกตัดขาดชาวบ้านบางครอบครัวบอกว่าต้องใช้เรือสัญจรชั่วคราวแล้วนะครับ ล่าสุดนายบำรุงรัฐพลอยดำนักวิชาการป่าไม้หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเทือกเขาบรรทัดลงหนังสือคำสั่งปิดเส้นทางศึกษาธรรมชาติในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเทือกเขาบรรทัดห้ามประชาชนเดินทางไปพื้นที่ไปศึกษาเส้นทางธรรมชาติเด็ดขาดเพราะเป็นพื้นที่เสี่ยงน้ำป่าไหลหลากดินถล่มและน้ำในถ้ำอาจจะยกระดับสูงพร้อมจัดหน่วยงานเจ้าหน้าที่นะครับเฝ้าระวังผู้ฝ่าฝืนด้วย ส่วนการเดินทางของประชาชนการรถไฟแห่งประเทศไทยประกาศหยุดเดินรถทุกขบวนที่เดินทางเข้ากรุงเทพเนื่องจากมีดินสไลด์ทับรางรถไฟช่วงสถานีช่องเขาร่อนพิบูลสองจุดถ้าเกิดใครที่จองตั๋วล่วงหน้าไปแล้วก็สามารถขอคืนตั๋วได้เต็มจำนวนนะครับ ส่วนการเดินทางด้วยเครื่องบินที่สนามบินจังหวัดนครศรีธรรมราชตอนนี้ยังเปิดตามปกติสายการบินต่างๆยังขึ้นลงได้เนื่องจากรันเวย์ลานจอดและอากาศผู้และอาคารผู้โดยสารนั้นยังไม่ได้รับผลกระทบแม้ว่าเส้นทางรอบๆจะถูกน้ำท่วมสูงก็ตาม จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีบอกว่ามอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยและกระทรวงกลาโหมช่วยกันดูแลพร้อมบอกต่อว่าฝนตกมากจะทำยังไงได้เราก็ต้องช่วยผู้ที่เดือดร้อนเพราะเป็นเรื่องของราชการที่ต้องดูแล พอผู้สื่อข่าวถามว่าจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบด้วยตัวเองไหมพลเอกประวิตรตอบกลับว่าจะลงไปพื้นที่ภาคเหนือก่อน ทางด้านทีมกรุ๊ปก็เปิดเผยนะครับว่าน้ำท่วมนี้ถือว่าหนักที่สุดในรอบ สามสิบ ปี โดยนายชาวลิตจันทรรัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัททีมกรุ๊ปเปิดเผยกับทีมข่าวโมโน ทเวนตี้ไนน์ ว่าสถานการณ์น้ำท่วมทางภาคใต้ของไทยช่วงนี้ถือว่าหนักมากครับในรอบ สามสิบ ปี สาเหตุหลักๆก็เกิดจากฝนที่ตกหนักมากในช่วง สอง วันที่ผ่านมา บวกกับความกดอากาศต่ำกำลังแรงทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกได้รับผลกระทบหนัก โดยปริมาณฝนที่ตกในช่วง สอง วันสูงถึงวันละ สองร้อย มิลลิเมตรต่อวันถ้าเกิดรวมวันนี้วันที่ สาม ก็จะรวมเป็นฝนตกสะสมอยู่ที่ สามร้อยถึงห้าร้อย มิลลิเมตร พื้นที่ที่หนักที่สุดคือจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพราะแค่ สอง วันมีฝนสะสมเทียบเท่ากับ หนึ่งในสาม ของฝนทั้งปีเลยครับ
รวมกันแล้วสองวันกว่าๆมานี่นะครับมันห้าร้อยมิลลิเมตรแล้วนะครับห้าร้อยมิลลิเมตรนี่ถือว่าเป็นประมาณหนึ่งในสามของฝนทั้งปีนะฮะของภาคใต้ฝั่งตะวันออกนี่เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงว่าสาเหตุของการเกิดน้ำท่วมครั้งนี้ก็เนื่องจากฝนตกต่อเนื่องนะครับสองวันกว่าแล้วก็คิดว่าถึงสามวันถึงวันนี้ด้วยเนี่ยนะครับสามวันตกต่อเนื่องนะฮะปริมาณสะสมก็ประมาณสามร้อยถึงห้าร้อยมิลลิเมตรนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นฝนที่ตกสูงมากนะครับถ้าหากว่าพูดถึงปริมาณคิดเป็นว่าคาบปีการเกิดก็ประมาณสามสิบปีนะครับ
สำหรับพื้นที่ที่น่าเป็นห่วงก็คือพื้นที่ที่อยู่บริเวณเขาหลวงจังหวัดนครศรีธรรมราชที่มีความชันและสูงมีโอกาสเกิดดินเลื่อนถลายรวมถึงพื้นที่ลาดชันเสี่ยงที่จะเกิดดินถล่มเนื่องจากดินอุ้มน้ำไว้มาก ทีมกรุ๊ปคาดว่าปริมาณฝนจะตกหนักสุดวันนี้เป็นวันสุดท้ายโดยพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและจังหวัดพัทลุงสถานการณ์จะเริ่มเบาลงซึ่งคาดว่าน้ำจะทรงตัวท่วมอีกประมาณสองวันครับ ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชยังมีฝนตกอยู่และคาดว่าจะใช้เวลาอย่างน้อยสามวันก็จะคลี่คลาย จากภัยธรรมชาตินะครับมาดูอุบัติเหตุกันบ้างที่โคราชมีชายคนหนึ่งที่อ้างตัวว่าเป็นข้าราชการเกษตรอำเภอเมาแล้วก็ขับรถเก๋งข้ามเลนไปชนกับรถกระบะชนกันแบบประสานงาจนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองรายเท่านั้นยังไม่พอนะครับชายคนนี้ลงมาจากรถแล้วก็ด่ากราดชาวบ้านที่เข้ามาช่วยเหลือเหตุการณ์เป็นอย่างไรไปชมครับ
มาดูเฉยๆเราคุณมาว่าอะไรผมเล่า
ที่ว่าผมชนเหรอ
อะ
ผมไม่ได้ชนกับเขา
เอาก็ไม่รู้ผมมาดูเพราะแกชนหรือไม่ชนแกมาด่าอะไรผมเล่า
เอาไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หยุดหยุด เออ เกษตรน้อง เกษตรก็เกษตรเถอะ ทำไมแต่เกษตรเมายังไม่อยากเป็นเลยเมาเลยยัง
คุณลิงเหรอไป ชน
เอา
เซ็นเซอร์เยอะมากนะครับโวยวายด่าทอชาวบ้านกันแบบนี้ที่เห็นอยู่นี้เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนถนนสายบ้านหนองยายเทียมบ้านหนองตะไก้อำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมาเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นระหว่างรถเก๋งกับรถกระบะชนประสานงากันทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นหญิงและเด็กรวมสองราย โดยคู่กรณีเป็นชายที่เห็นในคลิปนะครับใส่เสื้อแบบนี้สีดำๆนะครับอ้างตัวเป็นข้าราชการของสำนักงานเกษตรอำเภอหนองบุญมากแล้วอยู่ในอาการมึนเมาคุณผู้ชมหลังจากที่ก่อเหตุแล้วก็ยังคงเอะอะโวยวายไม่ยอมรับผิดบอกว่าผมไม่ได้ชนผมไม่ได้เมา ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปสอบถามนางรวยรินพิมปรุสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองตะไก้ซึ่งเป็นเจ้าของรถกระบะที่ถูกชนและเป็นผู้ได้รับบาดเจ็บก็บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนประมาณสี่โมงครึ่งตอนนั้นเนี่ยตนขับรถมาพร้อมกับหลานสาวอายุแค่สี่ขวบพอมาถึงจุดเกิดเหตุก็สังเกตเห็นแล้วแหละว่ารถคู่กรณีขับสายไปสายมาก่อนจะพุ่งข้ามเลนมาชนกับรถของตนจนทำให้ตัวเองกับหลานสาวได้รับบาดเจ็บขณะที่กำลังคลานออกมาจากรถก็เห็นชายคนนี้ตนจำได้เลยนะครับว่าทำงานเป็นข้าราชการสังกัดสำนักงานเกษตรเพราะว่าเคยทำงานร่วมกันมาในพื้นที่ลักษณะพูดจาคล้ายคนเมาเอะอะโวยวายด่าทอชาวบ้านที่เข้ามาช่วยนะครับ คุณรวยรินบอกว่าหลังเกิดเหตุตนเนี่ยบาดเจ็บหนักกรามหักตับฉีกขาดส่วนหลานวัยสี่ขวบได้รับบาดเจ็บกระดูกไหปลาร้าหักตนก็อยากให้คนขับรถเก๋งคู่กรณีมารับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นด้วย หลังเกิดเหตุตำรวจสภ.หนองบุญมากได้ควบคุมตัวชายคนนี้นะครับมาสอบปากคำแล้วจากการตรวจสอบชายคนนี้ไม่ได้เป็นเกษตรอำเภอหนองบุญมากตามที่อ้างแต่ว่าเป็นเกษตรตำบลหนองตะไก้ ทางนี้จากการนำตัวไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายพบว่าโอ้โหชัดเลยครับสูงถึง สองร้อยสามสิบเจ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ เบื้องต้นตำรวจจึงแจ้งสองข้อหาก็คือขับขี่รถขณะมึนเมาสุราและขับขี่รถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปนะครับ นี่เป็นบุคคลที่ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างเนี่ยครับลงไปกลิ้งกับถนนแบบนี้แล้วก็บอกว่าไม่เมาไม่เมาตนไม่ได้ชนนะครับ ทั้งหมดนี้คือ Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดังกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ผมแบงค์พบเอกพร้อมทีมข่าวและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ